ทำไมลิเวอร์พูลกับแมนยูถึงไม่ถูกกัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องในสนาม แต่มันคือเรื่องราวที่ลากยาวมาจากประวัติศาสตร์จริงๆ ลิเวอร์พูลคือเป็นเมืองท่าที่รุ่งเรืองที่สุดของอังกฤษ แต่เมื่ออุตสาหกรรมเปลี่ยนแปลง แมนเชสเตอร์กลับกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตสิ่งทอ และการสร้างคลองแมนเชสเตอร์ในปี 1894 ก็ยิ่งทำให้สองเมืองนี้กลายเป็นคู่แข่งทางเศรษฐกิจอย่างดุเดือด เพราะมันทำให้แมนเชสเตอร์ไม่ต้องพึ่งพาท่าเรือลิเวอร์พูลอีกต่อไป การแข่งขันจึงไหลเข้าสู่สนามฟุตบอล manchesterunited และลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่สองสโมสร แต่เป็นสัญลักษณ์ของศักดิ์ศรีของเมืองที่ใครแพ้เหมือนเมืองทั้งเมืองแพ้ไปด้วย ความต่างของทั้งสองทีมไม่ได้มีไว้เพื่อแบ่งแยก แต่กลับกลายเป็นแรงผลักให้ต่างฝ่ายก้าวขึ้นสู่ระดับสูงกว่าเดิม ถ้าไม่มีแมนยู ลิเวอร์พูลอาจไม่ท้าทายตัวเองจนยิ่งใหญ่ และถ้าไม่มีลิเวอร์พูลแมนยูก็คงไม่สร้างเรื่องราวมากมายให้โลกได้จดจำ เพราะบางครั้งคู่แข่งก็ไม่ใช่ศัตรู แต่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราก้าวไปได้ไกลกว่าที่คิด แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับรอยยิ้ม podcast พื้นที่เล็กๆ ที่จะคอยแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สวัสดีครับ